ลาหรือล่อดูออกไหมครับ แยกยังไงระหว่างลากับล่อรู้ได้ไงว่าล่อครับ
ล่อ
เพราะลอกมันไข่มันเล็กครับ
ล่อไข่มันเล็ก
ไข่มันเล็ก
อัตลา
ลาไข่มันยานครับ
อ๋อที่แซ่บอกเมื่อกี้ทุกอย่างที่นี่ขึ้นฟรีนะครับถ้าใครอยากจะขึ้นนะครับแล้วดูมันกินไม้มันกินกิ่งไม้นะครับทุกคนครับ โอ้โห
สเตียว
สเตอูดอ๋อเดี๋ยวช่วงก่อนสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่วงไก่ไก่อ่อนนะครับทุกคนครับ นี่เรามาดู
ดูก่อนนะนู่น
มันคืออะไรครับ
อูฐครับอูฐ
โอ้โหทุกคนมันอูฐตัวเป็นๆนี่เรามาถ่ายอูฐให้ทุกคนดูนะครับทุกคนครับ เห็นไหมครับอูฐตัวเป็นๆ ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้เอาทาง อูฐ
อูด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 
อูฐแน่ใจนะอูฐร้องคนนี้ <laughs> เซฟบอกเป็นอูฐซะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูมีอันนั้นเขาเรียก
เดี๋ยวแฟนต้องขี่อูฐนะ
อะ
ต้องขี่อูฐด้วยนะ
ขี่อูฐชุดอย่างนี้นะครับ
สบายสบายอ้าวขี่ไปทางอุ้มร้องไง
โอ้โห
เดี๋ยวเผาออก
อ๋อยาเราสุลขี่อูฐในชุดแบบนี้ไง
อ่า
เราไปดูกันดีกว่าไปเราให้ไกด์ช่วยแนะนำหน่อยไป โอ้ อูฐตัวเป็นๆครับทุกคนครับ
Okay.
ดูโอ้โห นี่เสียงอูฐร้องแบบไหนนะได้ยินไหม
อูดอูด
ร้องแบบไหนนะอูฐร้อง
อูดอูด
ร้องเหมือนหมูที่บ้าน
ออดออด
แต่ว่าเขาจะมีกล่องรับบริจาคเพื่อที่จะทนุบำรุงสถานที่ตรงนี้
Okay.
นะไม่ว่าจะเป็นขี่ม้าขี่ลาถ่ายรูปทุกอย่างฟรีหมด ม้าคอกม้าอยู่ด้านหน้านะครับตอนนี้มีอูฐมีแพะมีลานะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นร้านกาแฟสดอันนี้ต้องเสียตังค์ นะครับข้างในนู้นก็จะมีขายพวกเนื้อสะเต๊ะมีน้ำดื่มมีอะไรมีลานยิงธนูทั้งหมดฟรีหมดยกเว้นอาหารที่เราไปซื้ออันนี้ต้องเสียสตางค์เอง
เดี๋ยวเรา เมื่อกี้เรารู้แล้วนะครับแซกเขาบอกแล้วว่าทุกอย่างที่นี่ขี่ฟรีนะครับม้าเราก็ขี่ฟรีม้าร้องไงครับ ม้าไม่ใช่ครับม้าที่ไหนร้องแห่
อย่าร้องเลย
มองร้องไงครับ
อย่า
ม้าประเทศไหนก็ร้องแห่
มาวีระชัย
ม้าวิราชัย
โอ้
อร่อย
ไปอาบน้ำละหมาดเถอะ
เดี๋ยวเราไปดูก่อนนู่นที่เขาเรียกนู่นตัวไหนครับนู่นตัวไหนครับ
อันนั้นลา
ล่าเหรอครับ
ลา
ไอ้ที่แล้วเขียนไปได้ยัง
ลาอันนั้นลานู่นม้าอยู่นู่น ม้าไอ้ลาหรือล่อไม่รู้
และ
ยะลา
เออรู้เป็นล่อวะ
ลาหรือล่อดูออกไหมครับ
ล่อ
แยกยังไงระหว่างลากับล่อ
ม้ากับลามันจะออกมาเป็นล่อ เนี่ยน่าจะเป็นลามากกว่า
ถ้างั้นอยากรู้เราถามแซ่ดีกว่าครับแซ่ไฟซ้อนนะครับ แซ่อ่อนน้อยหวานน้อย
ครับ
อันนี้ลาหรือล่อครับ
ล่อครับ
ล่อรู้ได้ไงว่าล่อครับ
เพราะลอกมันไข่มันเล็กครับ
ล่อไข่มันเล็ก
ไข่มันเล็ก
อัตลา
ลาไข่มันยานครับ
อ๋อคือดูที่ไข่
ดูที่ไข่ครับ
นี่พูดเรื่องจริงหรือเรื่องเล่นครับ
ก็อิงประวัติศาสตร์นิดนึง
อ๋อ
แล้วทั้งลาทั้งล่อ
ทุกคนครับไม่น่าเชื่อว่าล่อ ดูที่อะไรนะครับ
โอ้โห
ผมไม่รู้จะเชื่อแซ่ดีไหมครับแต่ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับดูที่ไข่ใหญ่กับไข่เล็กเอ้ยไม่ใช่ไข่ยานกับไข่เล็กก็พูดผิดเดี๋ยวเราไปดูม้าดีกว่าครับตรงนี้มีม้าด้วยอย่างที่แซ่บอกเมื่อกี้ทุกอย่างที่นี่ขึ้นฟรีนะครับถ้าใครอยากจะขึ้นนะครับ ลาลาจะขึ้นไหมเขาบอกขึ้นฟรี ใช่ขึ้นฟรีขึ้นลาขึ้นอูฐขึ้นไหมขึ้นไหมมาแล้วต้องขึ้น
เดี๋ยวให้เขาขึ้นกันลองดู
Let's go. อย่าเราสุลกขี่ชุดนี้ลาลาอย่าลืมสิ แล้วดูมันกินไม้มันกินกิ่งไม้นะครับทุกคนครับ โอ้
ที่ไหนได้ตัวเมียใครหลอกกันมันบอก
โอ้ดูอูฐนะครับทุกคน
นอนเห็นไหม
ใช่ใช่นี่พอมันปุ๊บพอเห็นผมปุ๊บมันจะให้ขึ้นเลยครับ
อ๋อใจขึ้น
ชุดนี้คือชุดของเอรอมที่ยารอซูลุลลอฮ์ขี่ครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเนี่ยมันจะให้ขึ้นขี่เลยครับนี่เดี๋ยวเราจะให้ลาลาจัดการนะครับ โอ้นี่นะครับต้องกล้ารูปนะครับ เอ้ายีหมัดเราหายไปไหนแล้วยีหมัดเรามันกินกิ่งไม้ทุกคนดูมันกินนะ เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยเคี้ยวจะดูเคี้ยวเลยเคี้ยวโชว์ โอ้มันรู้ฟังด้วยทุกคนพูดภาษาไทย ดูคน มันเคี้ยวกิ่งไม้ทั้งกิ่งเลยทุกคนครับโอ้โห นี่ฮะ เอาเข้าเคี้ยวต้องกรอบๆเลย ชัดเจนจริง ดูลงเคี้ยวเนาะ กิ่งไม้ทั้งกิ่งกินหมดเลยทุกคนครับโอ้โหถึงว่ามันอยู่ได้ในทะเลทรายกิ่งไม้เล็กๆมันกินหมดเนาะ ให้เราไปดูทุกคนครับทุกคนดูม้าสีขาวยืนครับทุกคนโอ้โหยืนสง่าเลยครับ สีขาวตัวนั้นแล้วเรามาดูตัวอื่นกำลังเดินอยู่นะครับ ที่นี่ก็มีม้ามีอูฐแล้วก็มีแพะมีล่อนะครับทุกคน และเดี๋ยวตรงนี้ทุกอย่างจะกินฟรีไอ้ดูฟรีนะครับขี่ฟรีขึ้นฟรีนะครับแต่เราจะไม่ขึ้นนะครับเพราะเรากลัวเรามาดูอูฐเคี้ยวนะครับ เรามาดูอูฐเคี้ยวเอื้องครับทุกคนครับ มันกินกิ่งไม้ทั้งกิ่งเลยครับทุกคนครับนี่ให้ดูครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับทุกคน ดูมันกัดกิ่งไม้โอ้โหนู่น ขึ้นมากินดูอุ๊บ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 ดูกัดโอ้ย โหจริงๆเลย โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเวลาแขกมาเยือนนะครับเขาจะเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรครับแบบนี้ครับ
เขาเรียกว่ากระโจมค่ะ
เอากระโจมนะครับ โอ้โหก็ดูดีนะครับนั่งมีที่ให้นั่งให้นอนเล่นเนาะ ที่ยาวๆนี่คือแบบนี้แบบนอนใช่ไหม อ๋อ
นั่งเป็นเสลี่ยงได้
โอ้
การอะไรนะคะดูอูฐดูอะไรแบบนี้
อ๋อดูอูฐดูอะไรแบบนี้เนาะ นี่ฮะเราเดินโชว์นะครับดีครับวิธีการนะครับอันนี้ก็เดินแบบนี้ใช่ไหมเวลามา
ตัดด้วยนะคะ
ได้โอ้เดี๋ยวตัดลงให้เลยเดี๋ยว เรามาดูตรงนี้ก็คือ <coughs> มันคืออะไรครับคุณล้อครับ
แต่
มันคือซาเต้หรือเปล่า
เนื้อ มันคือสเตเนื้อ
สเต๊ะเนื้อ เนื้อเหรอ
เนื้ออูฐ
เนื้ออูฐอ๋อเนื้ออูฐ
เนื้ออูฐ
อ๋อสเตเนื้ออูฐนะครับทุกคนครับ
Sate ut, sate ut.
สเตอูฐอ๋อสเตอูฐ
Onta. Onta, onta. Onta.
อ๋อ
Ot ah, ot, ot.
อูฐอูฐอูฐ
Camel.
อ๋อ This dia cakap unta, unta. Unta.
Unta.
Ah, unta, unta. อ๋อ
Thai, Thai.
อูฐอูฐ
อูฐ
อูฐ
อูฐ Thai. Sate ut.
สเตอูฐ
Okay.
โอเคโอเค
ได้ได้นึกว่าอุลตร้าแมน
เออเขาบอกอุลต้าอุลต้านะครับถ้าบ้านเราอุลต้านี่คืออุลตร้าแมนนะครับ
อันนี้เขากินไปแล้วเขากินไปแล้ว
Ulah kino.
อันนี้ให้ชิม ชิมมาเนี่ย
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันในคอกม้านะครับที่เขาเรียกว่าโอ้โหม้านี่ฮะม้าตัวนี้ตัวใหญ่ครับทุกคนครับเราก็ไม่กล้าเข้าใกล้เกินนะโอ้สวยดีคุณสวยดีตัดขนคอเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้บอลงดูยี่น่ะไอ้ทำปากยำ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 ดูมันทำปากก็ทุกคนครับโอ้เรากล้าลูบม้านะครับผมโอ้โหผมกล้าลูบม้าเลยนะครับทุกคนโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้โปลงตัวใหญ่นี่สูงสูงเดี๋ยวทุกคนไม่รู้ว่าสูงขนาดไหนเดี๋ยวโปลงยืนเห็นไหมโอ้โหสูงกว่าโปลงอีกโลตัวผู้ตัวนี้รู้เลยครับมาแล้วมาแล้วเราถอยก่อนทุกคนเห็นนะครับผมไม่ต้องอธิบาย
Okay.
ทุกคนครับอย่างที่แซะใหญ่ไฟซ้อนบอกเมื่อกี้ว่าที่นี่เนี่ยคือเป็นของคนไทยนะบลงนะ
ใช่ใช่
ทุกอย่างฟรีหมดเลยครับก็คือเราจะขี่เราจะอะไรได้หมดแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่เราไม่กล้าขี่นี่แหละครับและเป็นคนไทยที่มาสร้างอาณาจักรอยู่ที่นี่ครับทุกคนครับคือยอทำเป็นเหมือนอาณาจักรของเล่นก็มีของกินก็มีครับทุกคนครับและมีข้างหน้านี่ผมว่าน่าจะเป็นที่พักครับเนี่ยฮะน่าจะเป็นห้องพักแบบว่าคนมาแล้วมาเที่ยวแล้วก็มาพักที่นี่มาฝึกขี่ม้ามีอูฐย่างมีเนื้อย่างแล้วก็มีสเตย์แล้วเราก็จะเนี่ยมีจุดชุดให้เด็กๆเล่นด้วยครับแต่ว่าคนอาหรับเขาจะไม่ค่อยออกกลางวันเขาก็จะออกกลางคืนเพราะว่าอากาศมันร้อนแต่เรานี่จำเป็นต้องออกกลางวันครับเพราะว่าเราชินกับกลางวันแต่ตรงนี้อย่างที่เราดูไปเมื่อกี้เป็นสเตย์อูฐอันเดี๋ยวเราไปอาบน้ำละหมาดดีกว่าลงนะเราไปหาของกินดีกว่าเดี๋ยวเราหาของกินแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะพาไปไหนต่อครับทุกคนครับ
Okay. Okay.
ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาลองกินสเตย์อูฐกันนะครับสเตย์อูฐต่อที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
Okay.
Uta.
อูฐต่อไหม
Uta bahasa Arab apa tu?
อุตา
Uta.
อุตาเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับเดี๋ยวบอลลองชิมดูครับบอลลง
Bismillah. Sedap sedap.
ลอง เนื้อไอ้โหชิมมันเนื้อแล้วบอลลงเสร็จได้แล้วยังไม่กินเลย
Bismillah.
ไอ้นั่นนมอูฐอ่ะ
Sedap bang.
เอาไหมบอลลงทราบอลลงจิ้มหน่อยจิ้มน้ำจิ้มก่อนรสชาติเป็นยังไงบอลลงโชว์หน่อยอัลลอฮ์
จิ้มหมอนี่มาสองชิ้นเหมือนกัน
เอาจิ้มดู
Bismillah.
Oh, ya bukan kawannya.
สดละ อร่อย
ลงแข็งไหม
หวาน
นุ่มนุ่มเหรอ
ละลายในปาก
เปรี้ยวหวาน
แสดงว่ายอทำมาแล้วเหรอ
Kenapa makan?
ละลูก
ยอนั่นมาแล้วเหรอ เขาเรียกว่ายออะไรอะยอต้มมาแล้วสงสัยเดี๋ยวยากแป๊บเดียวเองสุกแล้ว
นี่เหรอ
อ๋อแล้วน้ำชานี่ก็ชาลองชิมชาดูชารสชาติเป็นยังไงครับ
ชานี่อร่อยชาปากีเขาเรียก
ชาปาเกีย
ครับ
เดี๋ยวลองให้บอลลองชิมดูนะครับทุกคนครับ
ชาตาริชาตาริ
ชาตาเดะ ชาชักชาชัก
Saya tarik panah.
ชักทีเดียว
Teh tarik, teh tarik.
โอ้อร่อย โอเค
Ya.
งั้นทุกคนเดี๋ยวผมลองกินดูนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงรสชาติครับ
Ngatuk.
อูดนะครับทุกคนอูดบิสมิลลาห์
นมอูฐนะนมอูฐ นมอูฐมันนี่กันนะ นี่นมอูฐแท้ สดสด
เดี๋ยวคารุจะชิมให้ดูนะครับทุกคน
นี่โรตีอูฐแท้ Apa Nori? Nori mana? Nori boleh.
Jauh dah dia pun.
ข้าวไหมข้าวไหม
ไม่คาวเลยค่ะ นมแบบข้นมาก
Kalau
โรตีอูดโรตีอูดเป็นไงบ้าง น่าจะไม่อร่อยครับดูท่าแล้ว